สวัสดีครับพบกับ KEN WANNA GROW ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่กันที่สวนหอมนะครับ อ่าสวนหอมเนี่ยเราปลูกไว้เมื่อประมาณเดือนธันวาคมนะครับ วันที่ห้าธันวาคม ตอนนี้ถึง เวลาที่เก็บเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าการเก็บเกี่ยวหอมเราต้องทำยังไงบ้างนะครับ หอมแดงที่เราเก็บเกี่ยวนะครับ สังเกตว่า เมื่อไหร่ถึงเก็บเกี่ยวได้นะครับ ก็อายุอายุประมาณเก้าสิบวันนะครับ เราจะเห็นว่า ลำต้นของมันเนี่ยแห้งแล้วนะครับ อันนี้คือเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าที่เราเห็นที่เขาขายอยู่นะครับ จะ ลำต้นเนี่ยจะสีเขียวกว่านี้นะครับ แต่ว่ามันแบบนั้นไม่สามารถเก็บไว้ได้นานนะครับ เราก็เลยเลือกที่จะให้มันแห้งเยอะๆหน่อยนะครับ แบบนี้แบบนี้นะครับ เพื่อจะเก็บได้ ได้นานขึ้น แล้วก็สามารถเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้นะครับ แค่ลำพังครูเคนนะครับ ไม่สามารถจะทำหอมได้หรอกนะครับ ต้องขอขอบคุณนี่เลยนะครับ รุ่นพี่ของเราครับ พี่ใหญ่ พี่เล็กพี่อะไรไม่รู้นะครับ พี่ชาญนะครับ คนนี้ครับ คนนี้ครับ นะครับ ที่คอยให้ อันนี้ที่นาของพี่ชาญด้วยนะครับ <laughs> เรามาปลูกกันที่นี่นะทุกประจำทุกปีนะครับ ปีนี้เป็นไงบ้างครับ หอมครับ
หัวโตดีครับ
หัวโตดี
เพราะใส่ปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมักนี่ใส่อะไรบ้างครับ
มีแต่ขี้หมูครับ
ขี้หมู
ขี้หมูกับขี้ไก่
กับ แล้วก็กากถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองไม่ใส่ครับเพราะหญ้าเยอะ
ปีนี้ไม่ใส่ ปีนี้ไม่ใส่กากถั่วเหลืองนะครับ
เพราะมีหญ้าเยอะ
มีหญ้าเยอะใส่ขี้หมูอย่างที่บอกนะครับ การปลูกผักเนี่ย ถ้าปลูก ที่เป็นหัวนะครับ ต้องใช้ขี้หมูนะครับ
หมูกับขี้ไก่
เขาบอกว่า หมูกินหัว วัวกินใบ ไก่กินผลนะครับ อันนี้ใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นกระเทียมนะครับ ซึ่งปลูกวันเดียวกัน แต่ว่ากระเทียมเนี่ยใช้เวลาในการ เก็บเกี่ยวนานกว่านะครับ ก็ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับ รอให้ใบมันแห้ง ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ปริมาณ ไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็สามารถเก็บ หอมได้ ประมาณหนึ่งถุงปุ๋ยแล้วนะครับ ตอนนี้ ซึ่งหอมหนึ่งหัวที่เราปลูกไปนะครับ มันก็จะขยายแตก แตกออกมานะครับ
นิดหน่อย
อ่าตรงนี้นะครับจะหัวเล็กนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่โดนน้ำ เดี๋ยวเอาน้ำเข้าใส่นะครับ ใส่นานะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่มันแช่อยู่นะครับ หัวมันก็จะเล็กนิดนึง เดี๋ยวไปดู หัวใหญ่ๆนะครับ พื้นที่มันที่งามกว่านี้หน่อย พามาดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ ดอน นะครับ น้ำท่วม ไม่ท่วมขังนะครับ เวลาใส่น้ำ เห็นไหมครับ อ้าว หัวใหญ่นะครับ โอ้นี่ยิ่งหัวใหญ่มากเลยนะครับ พื้นที่ที่ครูเคนปลูกนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบห้า ตารางเมตร น่าจะประมาณนี้นะครับ เราปีนี้เราซื้อ อ่าพันธุ์หอมแดงนะครับ แล้วก็กระเทียมด้านนู้นนะครับ ใช้ลงทุนไปประมาณ น่าจะประมาณ พันห้า นะครับ แต่เวลาเขาออกผลมาเนี่ย มันต้องได้มากกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะหนึ่งหัวเนี่ย อย่างที่บอกไปนะครับ หนึ่งหัวสามารถ ออก ออกมาตั้งได้หลายหัวนะครับ เมื่อกี้เคยเก็บ ที่มากสุดนะครับ อันนี้มีเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีออกมาห้าหัวใหญ่ๆนะครับ แต่เมื่อกี้เจอ ประมาณสิบห้าหัวก็มีนะครับ ครับ การทำงานเกษตรนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็ มันก็ร้อนนะครับ เหนื่อยแล้วก็ เปื้อนนะครับ เปื้อนดินนะครับ แต่สิ่งที่เราได้นะครับ จากการทำเกษตรเนี่ยนะครับ ก็คือที่สำคัญที่สุดเนี่ย เรามีอาหารที่ปลอดภัยไว้บริโภคเองนะครับ แล้วก็สามารถ ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของเราลงได้นะครับ ครับ หอมแดงที่ครูเคนปลูกนะครับ มันก็จะต่างจากหอมแดงที่เขาขายตามตลาดนะครับ ต่างกันอย่างไรครับ หัวเนี่ย นะครับ จะแน่นกว่านะครับ แน่นอนนะครับ เราไม่ค่อย เราไม่ใส่ปุ๋ย เอ้ย ไม่ใช่ใส่ยาฆ่าแมลงนะครับ ใส่ปุ๋ยก็อย่างที่บอกไปนะครับ ใส่ มูลไก่ มูลวัวนะครับ แล้วก็มีปุ๋ยตอนปลูกนิดหน่อยนะครับ จากนั้นแทบจะไม่ทำอะไรเลยนะครับ ไม่ใส่น้ำอะไรเลย ใส่น้ำนะครับ แต่ไม่ได้ใส่พ่นยาฆ่าแมลงนะครับ อันนี้นะครับก็จะปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชิญชวนทุกคนนะครับ เรามาปลูกผักไว้รับประทานกันเองนะครับ ครับ อยู่และเรียนรู้ไปกับครูเคน เคน WANNA GROW และเราจะโตไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ